นะ แม่พูดเรื่องการใช้โทรศัพท์ในเด็ก อนุบาล1จนถึงป.6 ทุกโรงเรียนไม่ควรให้เอาโทรศัพท์ให้เด็กอนุบาล1จนถึงป.6 ไปโรงเรียนเลย นะคะแล้วกลับมาบ้าน แม่ให้แนวคิดว่าให้เด็กอนุบาล1ถึงป.6 ใช้ไม่เกินวันละ2ชั่วโมงถ้าพ่อแม่ใจดีมากให้ใช้แค่3ชั่วโมงเท่านั้นหนึ่งละ search ใน Chat GPT ทำการบ้าน เห็นไหมแม่ generate การ์ตูนใน Chat GPT ก็เป็น ถ้าไม่เชื่อ ให้เด็กๆไปซื้อชุดสติกเกอร์แม่นะจ๊ะ55 บาทมีขายเข้าไปดู ชุดแม่ผอ. ขายสติกเกอร์ด้วยทำเอง เข้าไป generate เองสร้างการ์ตูนใน Chat GPT เองแม่ นี่เพราะอะไร การเรียนรู้ตลอดชีวิต เห็นไหมคะ แล้วมาแข่งกัน ตอนนี้ ยอดดูคลิปที่แม่กำลังดังที่สุดปังที่สุดตอนนี้คนแชร์ไปเป็นหมื่นเรื่องของการใช้โทรศัพท์ เนี่ยเพราะอะไรทำไมแม่ถึงมีแนวคิดว่าหนึ่งละให้เด็กอนุบาล1จนถึงป.6 โรงเรียนทุกโรงเรียนไม่ควรให้เอาโทรศัพท์ไปเลย8ชั่วโมงเขาจะไม่มีโทรศัพท์ สองเมื่อกลับบ้านครอบครัวทุกครอบครัวฟังแม่ที่มีเด็กเล็กนะคะฟังแม่ให้เด็กใช้2ชั่วโมงไม่เกิน3ชั่วโมงหนึ่งละทำการบ้านสองให้เล่นเกมสามให้ดูการ์ตูนจบใจดีนะนี่ให้3ชั่วโมงปกติแม่ให้2ชั่วโมงเพราะอะไร แม่เห็นเด็กนักเรียนอนุบาล1จนถึงป.6 เป็นโรค LD การบกพร่องใน การเรียนเพราะใช้โทรศัพท์เยอะสองโรคต่อไปก็คือสมาธิสั้น สามโรคต่อไปก็คือโรคออทิสติกเทียมแล้วแต่ว่าจิตใจใครจะขุ่นมัวบางคนเนี่ยเดินอยู่โรงเรียนเนี่ยแล้วก็เจออะไรมาบอกคุณยายสิคะ เห็นตัวหนังสือของประเทศเกาหลี รีบเอามาให้ คุณยายผอ.ดูสิครับผมตามหามันทั้งวันทั้งคืนทั้งปีมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของผมพูดอยู่2ชั่วโมงไม่หยุดเด็กป.2 ป.3 เขาเรียกว่า โรค ออทิสติกเทียม น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ที่แม่มีแนวคิดไปกดไลค์กดแชร์แล้วบอกสุดยอดให้แม่เพราะแม่รักษาเซลล์สมองของเด็กไทยไว้ นะคะพวกเราก็เช่นเดียวกัน พวกเราก็เช่นเดียวกัน ถ้า เมื่อโตแล้วนี่จะต้องจำกัดเวลาดูโทรศัพท์ของตัวเองให้ได้ ไม่งั้นก็จะมีคลิปหนึ่งเข้าไปดูสิคลิปหนึ่งยุงกัดเป็นหมื่นหมื่นตัวเลยแต่ก็กระดูกแค่นี้กระดูกกระดิกแค่นี้ให้ยุงกัดเพราะอยากเล่นเกมเกมนั้นให้ชนะ เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่า โทรศัพท์กระชากวิญญาณมนุษย์ได้ แล้วทำไม โอเว่นให้ตัวเองตกเป็นทาสของโทรศัพท์ แม่ถามสิ แม่รู้ว่าเธอเล่นเกมวันละกี่ชั่วโมง ตื่นเช้ามาโรงเรียนไม่ได้ เล่น เข้าใจไหม นี่ไม่ ไอ้ที่มาบอกนี่หวังดี เข้าใจไหมสกล เข้าใจไหมโต๊ะ เข้าใจไหมโอเว่นนี่คือความปรารถนาดี คนอื่นเขาก็จะพูดว่าจดเอาเล่นให้มันตายแล้วสู้ ใช่ไหมแต่แม่บอกว่าไม่ต้องเล่นนะเธอจะมีเซลล์สมองที่ดีสำหรับประเทศชาติต่อไปถ้าจำกัดการเล่นลง เด็กไฟฟ้าเก่งๆทางนั้น นะคะต่อยอดจาก พี่เต๋าทำให้เป็นตัวอย่างเลยนะพี่เต๋านะ ต่อยอดจากปวส.ปั๊บเรียนวิศวะเลย หลายคนนะพี่กำชัยได้ทุน เทอมละ 40,000 บาทของดัชมิล เพื่อเรียนต่อวิศวะใช่ไหมครูกีฬาเห็นไหมคะ เนี่ย แล้ว เราต้องมีอนาคต ไม่ใช่ ช่างเขาเถอะนะหัวใจเพราะฉันมีโทรศัพท์ไว้แล้วไม่ได้ สามคนนี้ต้องรับทราบแม่ดังๆสกลโตโอเว่น เข้าใจที่แม่สอนไหมคะรับทราบ นี่คือสิ่งที่ แม่ให้เธอ